กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับเป็นเสาร์ของ ครับ วันที่สามสิบครับมื้อนี้ วันที่สามสิบเป็นวันเสาร์ครับ มาพบมาเจอกันแต่เสาร์นะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ขออภัยนะครับเวลา นะครับ ตีสี่กว่าๆครับใกล้จะตีห้าแล้วนะครับอาตีห้าก็ถือว่าจะสว่างแล้วนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ตีสี่กว่าๆแอดวิไลนะครับกรีดยางเสร็จ แล้วก็กลับเข้ามาจากบ้านสวนนะครับเพื่อมา ทำคลิปตัวเลขแนวทางฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตั้งแต่เช้าตูกันเลยนะครับ มาในคลิปนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ <coughs> อืมครับอากาศช่วงเช้าอากาศเย็นนะครับ <coughs> แอดวิไลก็กินน้ำอุ่น มาแล้วนะครับมื้อเช้านี้เช้านี้นะครับกินน้ำอุ่นมา แล้วยังมีการเจ็บคออยู่นะครับ อ่าครับที่มาพบมาเจอกันนะครับ อ่าแต่เช้านี้นะครับกะ คือมีธุระจะต้องไปนะครับ อ่างานมีสองสามงานเลยนะครับ เอฟ ซี มื้อนี้นะครับที่แอดวิไลจะต้องไป ทั้งสองงานอันดับแรกนะครับก็คือจะไป อ่า ไปลื้อกุฏิเก่านะครับอยู่สำนักสงฆ์นะครับและก็ ทางวัดใหญ่ค้อนสวรรค์เพิ่นก็จะมีการเทคอนกรีต รอบพระอุโบสถนะครับเนื่องจากการทรุดโทรมเพราะว่าเตรียมการนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือ แอดวิไลเคยบอกกับ เอฟ ซี อยู่ว่าวันที่เก้าวันที่สิบ วันที่สิบเอ็ดเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือ ปีหกแปดก็คือปีหน้าปีหน้าที่จะถึงนี้ก็คือ อ่าเมษายนที่จะถึงนี้นะครับจะมีงานใหญ่ก็คือ งาน ฉลองนะครับประตูโค้งนะครับทั้งสองทิศทั้งสองด้านนะครับ อ่าทิศ เหนือกับทิศตะวันตกนะครับ เพราะว่าเฮ็ดเสร็จหลายปีแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่หลังจากนั้นก็มาประสบ อ่า โควิดก็เลยบ่ได้เฉลิมฉลองนะครับ อ่าก็เลยเตรียมเท นะครับเพราะว่าพระอุโบสถนี่เฮ็ดตั้งแต่โดนแล้วนะครับตั้งแต่โดนแต่นานแล้วสมัย อ่าฉลอง เอาง่ายๆเริ่มตั้งแต่แอดวิไลยังเป็นบ่าวอยู่นะครับ อ่า อ่า อ่าโบสถ์หลังนั้นนะครับ สมัยนั้นนะครับ อ่า ช่วงนั้นก็คืองานเฉลิมฉลองนี่กะแอดวิไลกะ อ่าได้แต่งงานได้ลูกก็คือ อ่าบ่าวกุ้งกับชบาแล้วนะครับสมัยคุณ พลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับเป็นนายก นะครับสมัยนั้นนะครับ พลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับมาเป็นประธานตัดไว้ ลูกนิมิตนะครับงานเฉลิมฉลองพระอุโบสถก็เลยทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับก็เลย จะเทพื้นรอบพระอุโบสถใหม่ เตรียมต้อนรับงานอ่า ฉลองนะครับประตูโค้งในเดือนเมษายนนะครับ ก็มี สองสาม งานนะครับที่จะต้องไปก็เลยเอาคลิปแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่แต่เช้ากันนะครับ จะไปรวมเทคอนกรีตนำจะไปลือกุฏิเก่าทำทางสำนักสงฆ์นั่ง นะครับ ถือว่างานสองงานเลยมืออื่น นะครับ อ่าครับ มาเบิ่งกันนะครับชุดสรุปบนของคุณพ่อเซียนศรีเทพบางว่าคุณพ่อคุณแม่คือจะเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วนะครับ อ่าเรามาเบิ่งกันชุดสามตัวก่อนนะครับคุณพ่อมีชุดสามตัวมาฝากพร้อมนะครับ อ่าเริ่มจาก เพราะว่าเป็นชุดสรุปนะครับไม่มีเลขวิ่งไม่มีเลขติดนะครับจัดเลยนะครับ อ่าห้า หนึ่งแปดนะครับนี่คือชุดสามตัวบน ต่อไปครับ สาม ห้า หนึ่งเก้า ห้า หนึ่ง เก้า สามหนึ่งเก้า อ่าเป็นชุดสามตัวบนนะครับ ต่อไปครับหก หนึ่งเก้า สี่ หนึ่ง เก้าอ่ะ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่คือจะเขียนตามท่านนะครับต่อไปครับ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สรุปแล้วหลักร้อยของคุณพ่อนะครับจะมีห้า มีสามมีหกมีสี่มีศูนย์ ห้าสามหกสี่ศูนย์ครับห้าสามหกสี่ศูนย์ นั่นคือเป็นหลักร้อยนะครับ อ่าเรามาเบิ่งชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวนี่จะบ่หลายชุดนะครับคุณพ่อตัดออกมาจาก อ่าชุดสามตัวนั่นเองนะครับคู่แรกครับคือ ห้าหนึ่ง คู่ที่สองครับเก้าหนึ่ง ก็คือเลขแค่สองชุดนะครับคุณพ่อกลับให้พร้อมเลยห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับเอาง่ายๆแล้วก็ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับที่คุณพ่อ ตัดออกมาจากชุดสามตัว ครับมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ อ่าครับมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่า <coughs> ขออภัยนะครับเพราะว่าที่ขาดหายไปก็คือแอดวิไลจิบน้ำอุ่นนะครับตักน้ำอุ่นมาไว้ข้างๆนะครับช่วงเสาร์แอดวิไลจะจิบน้ำอุ่นนะครับ <coughs> อ่าครับมาเบิ่งตัวเน้นย้ำชุดสามตัวนะครับคุณพ่อวงกลมมาที่ ห้าหนึ่งแปดนะครับ แล้วก็ห้าหนึ่งเก้าครับ มีแค่นี้นะครับที่คุณพ่อวงกลม และก็ชุดสองตัวนะครับคุณพ่อวงกลมไปที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นบนนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีเพราะว่าชุดล่างนะสรุปไปแล้วนะครับ อ่าชุดล่างสรุปไปแล้วนะครับเสาร์นี้เอามาฝากกัน ฝากคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ไปนะครับชุดสรุป ของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ อ่าแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพว่าได้สรุปร่วมน้ำมูนะครับเอากับบ่เป็นหยังนะครับอ่าบ่เป็นหยัง นะครับ มีสิทธิ์แตกได้คือกันนะครับ อ่านี่คือตัวเลขแนวทางชุดสรุปบนของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเข้ามาลุ้นกันว่านะครับอ่าสัญจรเชียงใหม่ นะครับแอดวิไลก็ล่อลุ้นคือกัน นะครับเพราะว่าแอดวิไลแล้วก็เคยนำเสนอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เคยเว้าสู่ฟังแล้ว งวดสัญจรร้อยเอ็ดนะครับที่แอดวิไลติดตามทางช่องเฮาอยู่นี่นักคำนวณนะครับงวดนั้น แตกถึงสิบแปดสำนักเลยนะครับถือว่าหลายนะครับ เอฟ ซี ถือว่าหลายเป็นประวัติศาสตร์เลย นี่แหละครับที่แอดวิไลบอกว่าไม่หวั่นสัญจร ครับมันบ่แน่บ่นอนนะครับเลขสูตรคำนวณ นะครับงวดสัญจรเมืองร้อยเอ็ดแอดวิไลเคยนำเสนอ เอฟ ซี ที่เป็นขาประจำคงจะรู้นะครับงวดนั้นสิบแปดสำนักเลยไม่หวั่นสัญจรจริงๆ เอาครับงวดนี้สัญจรเมืองเชียงใหม่ ขึ้นทางเหนือจะเป็นอย่างไรเข้ามาล่อลุ้นกันอีก มื้ออื่นเสาร์นี้นะครับกับจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ อ่าแนวทางจะประกาศผลแล้วนะครับพรุ่งนี้จะรู้ผล ช่วงบ่ายๆเฮารู้ผลแน่นอนอาเสาร์นี้นะครับเอวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป นะครับถามมีตัวเลขแนวทางเดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้เบิ่งให้ชมอีกนะครับเพราะว่ามื้อนี้แอดวิไลติดธุระหลายหม่องนะครับจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ